คุณจะทำยังไงถ้าหากว่าคุณเล่นบอลไม่ดีไม่มีประโยชน์กันในเกมแล้วคุณโดนบุคคลคนนี้เตะบอลอัดใส่คุณจะตอบกลับว่ายังไงระหว่างได้สติหรือว่าทำมันคืนช่วยคอมเมนต์บอกผมทีก็แล้วกันนะ <laughs> หากินกับโกเอนจิแล้วตัววันนี้
สวัสดีผม palm kurenai อีกแล้ว แล้วก็ไม่มีใครอื่นอีกแล้ว <laughs> วันนี้ผมผมก็อยากจะมาทำคลิปต่อจากเอนโด มาโมรุนะฮะก็ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ gouenji บ้างก็แล้วกันนะไหนๆแล้วก็หากินกับเขามาเยอะนะฮะเอาเขามาลงช่องแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเตะบอลอัดเพื่อน ตัวเองได้ไม่ดีหรือแม้แต่เรื่องต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับ gouenji ก็ปรากฏในช่องผมเนี่ยเยอะมากๆนะฮะสุดยอดจริงนะครับชายคนนี้ศูนย์หน้าในตำนานสไตรเกอร์ในตำนานเบอร์สิบของไรมงและ inazuma เจแปน เดี๋ยวผมจะพาไปดูก็แล้วกันนะครับว่า gouenji เนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไง
ขอย้อนความก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยกันแล้วกัน ในเรื่องราวของ gouenji นะฮะ gouenji เนี่ยเขาก็เคยอยู่โรงเรียนคิโดคาวะเซชูมาก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะว่าที่มาอยู่ไรมงเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ gouenji เริ่มต้นเริ่มแรกเดิมทีเขาอยู่คิโดคาวะเซชูมาก่อน gouenji ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของทีมเลยนะโอ้โหสไตรเกอร์ในตำนาน มันจะมีเกมหนึ่งที่คิโดคาวะเซชูปะทะกับเทโคคุนะ gouenji ก็กำลังจะเดินทางไปแข่งขันนี่แหละแต่ทว่าดันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากมีโทรศัพท์จากโรงพยาบาลโทรมาหานะครับว่าน้องสาวของคุณเนี่ยอย่างยูกะได้รับอุบัติเหตุนะฮะจากรถชนอะไรสักอย่าง นั่นจึงทำให้ gouenji นะครับเขาก็เลือกที่จะไม่ไปแข่งขันนะฮะแล้วก็เพื่อไปดูน้องสาวด้วยว่าอาการเป็นยังไง และบวกกับว่าเกมนั้นมันเป็นเกมรอบชิงพอดีคิโดคาวะเซชูตอนนั้นนะครับที่ไม่มี gouenji เนี่ยก็ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้นั่นเอง อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยมันมีความแปลกๆอยู่นะผมว่าเวลาที่แบบเทโคคุจะเจอกับใครก็ตามนะครับมันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยที่แบบเกิดเรื่องราวกับคนใกล้ตัวหรือว่านักเตะได้รับบาดเจ็บไม่สามารถทำการแข่งขันได้ gouenji นะครับเขาก็มานั่งคิดกับตัวเองนะว่า ตัวกูเองหรือเปล่าวะที่เป็นสาเหตุทำให้น้องสาวเนี่ยต้องมากลายเป็นแบบนี้นะครับถ้าอยู่กับน้องสาวเนี่ยน้องสาวอาจจะไม่ต้องโดนรถชนก็ได้ เขาจึงตัดสินใจนะครับย้ายออกจากโรงเรียนที่เรียกเขาว่าเซชูและเลือกที่จะมาเรียนไรมงแทนนะ เพราะคิดว่าอันนี้น่าจะชดใช้ความผิดให้กับน้องสาวได้และเรื่องราวนะครับก็จะข้ามมาในตอนที่ endou เนี่ยก่อตั้งชมรมฟุตบอลไรมงจนสำเร็จพอดีแล้วก็มีวันหนึ่งนะครับ gouenji เนี่ยเขาก็เดินเล่นอยู่แถวสนามคาเซนจิกินี่แหละสนามที่ติดริมแม่น้ำนะฮะในระหว่างนั้น เขาก็เห็นพวกนักเลงหัวไม้เนี่ยที่กำลังรังแกพวกเด็กๆอยู่ endou ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนรังแกด้วย เขาจึงเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็สั่งสอนให้พวกนักเลงพวกนั้น endou นะครับที่เห็นถึงลีลาท่าไม้ของ gouenji เนี่ยเขาก็ถึงกับอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวตัดมาในวันถัดไปนะครับ gouenji เนี่ยก็เข้ามาในห้องของ endou นะเข้ามาในห้องเรียนนะครับ <laughs> เข้ามาในห้องเรียนนะไม่ใช่ห้องอย่างอื่นนะ พร้อมกับแนะนำตัวเองนะครับว่าตัวเองนั่นแหละมาเรียนอยู่ที่ห้องนี้นะจะมาเรียนที่ห้องนี้ซึ่ง gouenji เนี่ยก็ดีใจมากๆเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ซึ่ง endou นะครับก็ดีใจมากนะที่ gouenji เนี่ยเข้ามาเรียนที่นี่และยังเรียนห้องเดียวกันด้วย endou นะครับเขาจึงเข้ามาชวน gouenji เข้าร่วมทีมนะแต่ว่า gouenji เนี่ยก็ปฏิเสธว่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะ endou ก็ไม่ยอมแพ้นะครับตามตื้อตามทุกที่เลยจ้าจน gouenji เนี่ยรำคาญเว้ย <laughs> แต่แล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนใจนะครับเนื่องจากมันมีเกมเกมหนึ่งที่ไรมงเนี่ยต้องเจอกับโรงเรียนเทโคคุนะฮะมันมีคำสั่งจากผอ.นี่แหละให้แข่งกับเทโคคุนะครับถ้าไม่แข่งเนี่ยถือว่าแพ้เนี่ยก็โดนยุบชมรมฟุตบอลเลย ทีมไรมงนะครับตอนนั้นนะกำลังลำบากมากๆสมาชิกในทีมหมอบกระแตตุ๋ยทุกคนเลยนะครับ endou ก็โดนยิงโดนอัดอยู่ทุกเวลาเป็นกระสอบทรายเลย gouenji ก็มองอยู่นั่นแหละแล้วเขาก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับจากการที่ยืนดูอยู่ข้างสนามเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วเขาจึงหยิบเสื้อที่เมงกาเนะทิ้งไว้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปในสนามนะฮะพร้อมกับใส่เสื้อเบอร์สิบเข้าไปช่วยเหลือไรมงที่กำลังนอนกองกับพื้นอยู่นั่นเอง endou เนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ gouenji เนี่ยเข้ามาช่วยแล้วเขาก็โชว์ท่าไม้ตายที่เรียกว่าเป็นตำนานของเขาจริงๆอย่างอัคคีสลาตวยเอ้ยสลาติวเอ้ยสลาตันเจยิงอัคคีสลาตันใส่เทโคคุนะฮะไปหนึ่งประตูจากการเซฟของ endou นะครับด้วยหัตถ์เทวานั่นเองโดยเหตุนี้นะครับทำให้ไรมงเนี่ยสามารถชนะเทโคคุได้เลยนะสามารถชนะได้แบบทันทีเลยแค่ยิงเข้าปุ๊บคือชนะเลยนะครับหนึ่งประตูต่อยี่สิบ <laughs> มึงเกินไปละและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของตำนาน gouenji นะฮะในยุค endou นั่นเองหลังจากจบเกมของเทโคคุไปนะครับ gouenji เนี่ยก็ยังไม่เข้าร่วมทีมนะ ซึนอยู่คือแบบกูยังไม่อยากเล่นน่ะกูแค่แบบอยากมาเตะบอลเฉยๆแต่แบบไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบอยู่ทีม มีวันหนึ่งนะครับ endou นะครับด้วยความอยากสอดรู้สอดเห็นนะครับว่าทำไม gouenji เนี่ยถึงปฏิเสธเขาขนาดนั้น endou เขาก็ stalker gouenji แม่งเลย <laughs> ดูแปลกๆแล้วเนี่ย <laughs> และแล้วนะครับเขาก็ได้รู้นะว่า gouenji เนี่ย ความจริงนะเขามาเยี่ยมน้องสาวนั่นเอง น้องสาวที่ได้รับอุบัติเหตุนะฮะซึ่งก็เหมือนจะเนียนนะ endou เนี่ยเหมือนจะเนียนนะครับมาตามแอบดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแต่ gouenji เขาก็รู้ตัวไงว่าไอ้เหี้ยมึงตามดูกูทำไมเนี่ยคิดอะไรกับกูปะเนี่ย
ตัดมาวันหนึ่ง gouenji ก็ได้มาดูพวกไรมงซ้อมบอลกัน แล้วจู่ๆก็มีรถลิมูซีนมาจอดอยู่ด้านหลังของ gouenji ปรากฏว่ามันเป็นรถของไรมงนัตสึมินั่นเองนะครับลูกสาวผอและไรมงนัตสึมิก็เข้ามาคุยกับ gouenji แล้วก็พูดเตือนสติ gouenji ด้วยคำพูดอะไรบางอย่างทำให้ gouenji นั้นระลึกถึงคำพูดของน้องสาวได้
น้องสาวของตัวเองเนี่ยเขาก็ร้องขอมาอย่างหนึ่งก็คืออย่าเลิกเตะบอลเลยนะ gouenji ที่ฟังคำขอมานะครับก็เปลี่ยนใจนะน้องสาวขอขนาดนี้ก็ต้องทำเพื่อน้องสาวแล้วแหละ และเขาก็ไปเข้าร่วมทีมไรมงอย่างเป็นทางการนั่นเอง ไรมงที่คนครบทีมนะฮะก็ไม่รีรอช้านะครับหาสมัครลงแข่งฟุตบอลฟอนเทียทันทีเลย ซึ่งการแข่งขันนะครับก่อนเข้ารอบต่อเนี่ยก็ทีมที่แข่งนะฮะก็จะมี ดังนี้นะครับไปแบบเร็วๆเลยก็แล้วกันก็จะมีทีมอย่างทีมท่องคาถาซุยอย่างโอคารุโตะทีมโนเซ ทีมมิคาเงะเซโน ชูโยเมโตะอ่าชูโยเมโตะอันนี้ gouenji ไม่ได้ลงแข่งนะครับเนื่องจากบาดเจ็บนะจากเกมที่เจอกับมิคาเงะเซโนนั่นเองแล้วก็รอบชิงก่อนที่จะเข้าสู่ฟุตบอลฟรอนเทียร์ได้นะก็ต้องเจอศึกใหญ่อีกแล้วนะครับอย่างเทโคคุนั่นเองซึ่ง gouenji ของเราเนี่ยเขาก็เป็นผู้เรียกสติ endou อีกด้วยนะในเกมนี้ด้วยการใส่ท่าอัคคีสาตันอัด endou จนตัวปลิวไปเลย แล้วก็บอกกับ endou นะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นนอกสนามเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับการแข่งขันต้องมีสมาธิกับเกม endou นะครับก็เรียกได้ว่าสติคืนกลับมาแล้วหลังจากโดนบอลอัดไปหนึ่งดอกแล้วก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้นั่นเองท่าไม้ตายนะครับที่ gouenji ได้มาจากการแข่งขันที่ผ่านมานะครับก็จะมีอย่างมังกรสลาตันอัศนีบาทฟ้าพิภพมีลูกเตะมหาอัศนีนะครับแล้วก็มหาอัศนีบาทฟ้าพิภพนั่นเอง หลังจากตบเทโคคุได้ในรอบชิงนะฮะ gouenji และผองเพื่อนก็จะไปตะลุยต่อในฟุตบอลฟรอนเทียร์นะครับแล้วทีมที่เจอเนี่ยก็น่าเอาเรื่องอยู่นะไล่ไปเลยแล้วกันนะครับเซนโกคุอินาจิมะเซนบายาม่าคิโดคาวะเซชูอ่ามาเจอชื่อนี้มาสะดุดตาใช่ไหม ขอพักที่คิโดคาวะเซชูก่อนกันแล้วกันนะครับคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามาเป็นทีมเก่าของ gouenji น่าจะต้องมีประเด็นกันบ้าง ก่อนที่เจอกับคิโดคาวะเซชูนะครับ gouenji เขาก็เดินเล่นอยู่ในเมืองกับ endou แล้วก็คิโด จู่ๆก็ไปเจอกับพวกแฝดสามนรกซะได้ดูเหมือนไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวกสามแฝดนรกเนี่ยเวลาที่เจอหน้า gouenji เข้าอ่ะมันมักจะหาเรื่องมาแซะ gouenji อยู่ตลอดเวลา ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรด้วยความที่ว่า gouenji เนี่ยเป็นเป็นคนสไตล์พูดน้อยนะเขาก็ไม่ตอบโต้อะไรเลย แล้วที่ไอ้พวกนี้เนี่ยเขายกมาแซะก็คือ gouenji เนี่ยแม่งขี้แพ้บ้างล่ะทิ้งทีมไปบ้างล่ะเออทิ้งทีมในรอบชิงไปพวกนี้เนี่ยน่าจะฝังใจนะครับกับเหตุการณ์ในตอนนั้นเกือบจะมีมวยกันแล้วนะเกือบจะมีมวยกันแล้วแต่ว่าก็มีคนมาห้ามไว้ว่ะแล้วก็แยกย้ายกันไปหลังจากนั้นนะครับวันตัดสินก็มาถึงนะฮะคิโดคาวะเซชูแล้วก็ไรมงแข่งกัน gouenji ก็จะเป็นเป้าของไอ้สามแฝดนรกตัวนี้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ไอ้พวกนี้เนี่ยมันคอยตามประกบ gouenji อยู่ทุกที่ทุกเวลา แต่ว่า gouenji เกมนี้นะครับเขาก็ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเหมือนกันสามารถช่วยพาทีมไรมงนะครับเข้าสู่รอบฟุตบอลฟรอนเทียร์ไปเจอกับทีมเซอุสึได้เป็นที่สำเร็จและหลังจากนั้นไรมงก็เจอกับเซอุสึ gouenji เนี่ยเขาก็มีส่วนช่วยนะครับทุกประตูเลย ทุกประตูของไรมงนะครับ gouenji มีส่วนช่วยทุกประตูนะครับสี่ต่อสามนะแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลฟรอนเทียร์พร้อมกับเพื่อนๆในไรมงได้นั่นเอง คั่นช่วงระหว่าง The Movie ภาคโอเกอร์หน่อยก็แล้วกัน ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เรื่องราวทุกอย่างมันเล่าเหมือนกันหมดนะฮะ แต่ว่าคู่ชิงไรมงเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเจอโอเกอร์เท่านั้นเอง ภาค The Movie ภาคนี้นะครับ gouenji เนี่ยท่าไม้ตายของเขาเนี่ยมันดูโหดกว่าทุกภาคเลยนะ ขนาดภาคสามเนี่ยที่เจอที่เป็นฟุตบอลฟรอนเทียร์อินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยผมว่าท่าในนี้มันยังโหดกว่า อัคคีโคสวรรค์เลยนะครับ อย่างท่าไม้ตาย maximum fire นั่นเองนะที่เป็นท่ายิงเดี่ยว แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือ Prime Legend นะฮะหรือว่าปฐมบทแห่งตำนานที่ยิงประตูชัยให้กับคิโดนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ gouenji ในบทบาทของ The Movie Ogre กลับสู่เรื่องราวภาคหลักกันดีกว่า เรื่องราวในซีซั่นที่สอง หลังจากที่ไรมงเนี่ยคว้าแชมป์ในฟุตบอลฟรอนเทียร์ไปได้ gouenji เนี่ยก็มุ่งตรงไปหาน้องสาวเลยนะครับว่าพี่ได้แชมป์แล้วนะหนู แต่ว่าดีใจได้ไม่นานนะครับ ก็มีข่าวว่าโรงเรียนไรมงเนี่ยถูกทำลายโดยพวกโรงเรียนเอเลียนะครับ gouenji จึงรีบไปสมทบกับทีมเพื่อต่อสู้กับทีมเจมินีสตอร์มนั่นเอง แต่ก็ตามสเต็ปนะฮะแพ้ราบคาบเลย <laughs> หลังจากนั้นนะครับ gouenji เขาก็จะไปเยี่ยมน้องสาวเหมือนเดิม แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ต่างออกไปก็คือ มันจะมีคนมาเยี่ยมเพิ่มด้วยนะก็คือไอโลนสามตัวนี่แหละ อยู่มาวันหนึ่งนะครับมีไอโลนสามตัวเนี่ยโผล่มาดักรอหน้าห้องเลยไอพวกนี้เนี่ยมันต้องการที่จะดึง gouenji นะครับไปเป็นพวกมัน แต่ว่า gouenji เนี่ยมันทำไม่ได้ จะให้หักหลังเพื่อนๆเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็ขู่ว่าถ้านายเคลื่อนไหวหรือว่าทำให้ทีมชนะได้เนี่ยน้องสาวของนายเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยแล้วนะ เอาละสู้ไรมงไปได้แล้วไอ้พวกนี้นะไอ้โล่นสามตัวเนี่ยมันก็เลยทำแบบนี้ <laughs> โดย gouenji นะครับหลังจากที่กลับมาจากการโดนข่มขู่พวกนี้เนี่ยเขาก็ร่วมเดินทางกับไรมงนะครับไปที่เมืองนาราชิกะนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจขออภัยนะครับกับเพื่อนๆซึ่งก็จะต้องต่อสู้กับทีมเจมินี่สตอร์มอีกครั้งหนึ่งนะทีมนี้อีกแล้ว แต่ทว่า คราวนี้เนี่ย gouenji นะก็จะเล่นด้วยความรู้สึกที่พะวง ว่าน้องสาวของตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไง <laughs> ตัวกูก็น่าจะลำบากด้วยนะหลังจากนั้นนะครับไรมงก็แพ้ตามระบบเหมือนเดิมนะสามสิบประตูโหโหดเกิน gouenji ในเวลาต่อมานะครับเขาก็ซวยซ้ำซวยซ้อนเหมือนกันก็คือเขาโดนโค้ชไล่ออกจากทีมเลยเอ้าโค้ชนะเขาเห็นว่าเล่นด้วยความรู้สึกอื่นๆนะครับจึงทำให้ endou แล้วก็ทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะงงงวยกับเหตุการณ์ครั้งนี้มากเลยนะว่าไล่ออกทำไม และต่อจากนี้นะพี่ gouenji ของเราก็จะหายไปนานเลยนะครับบทจะไม่มีเลยในช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่กับทีมนะครับ gouenji ก็จะหายยาวไปเลยซึ่ง gouenji ของเราเนี่ยก็จะเก็บตัวเป็นพิเศษเขานะก็เลือกที่จะไปเก็บตัวที่โอกินาวาเพราะว่ามันปลอดภัยกว่าซึ่งก็จะอยู่กับฮิจิคาตะนั่นเองเพื่อนที่คอยให้ทั้งที่พักแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของไอโรนสามตัวนั่นเองจากนั้นก็จะมีวันหนึ่งนะครับ gouenji เนี่ยเดินเล่นอยู่บนริมถนนนะ แล้วตัวเขาเนี่ยก็เห็นเด็กคนนึงนะครับที่กำลังจะโดนไม้ทับเพราะว่าเข้าไปช่วยหมาของตัวเองในจังหวะเดียวกันนะครับที่กำลังจะโดนไม้ทับ ก็มีบอลลอยอัดไปที่ไม้นะครับจนกระจัดกระจายไปหมดเด็กคนนั้นกับหมานะครับก็ปลอดภัยดี ซึ่งอันนี้ก็เป็นความดีความชอบของ gouenji นั่นเอง และเขาก็เดินจากไปพร้อมกับทิ้งลูกบอลไว้ให้เด็กคนนั้น หลังจากนั้น gouenji เนี่ยก็จะสามารถเคลียร์เรื่องของตัวเองได้สักทีนะ ไม่มีอะไรมากวนใจได้อีกแล้วแหละหลังจากนี้ ดังนั้นเขาจึงมุ่งกลับไปช่วยทีมเหมือนเดิมนะฮะไรมงที่กำลังลำบากมากๆในตอนนั้นนะครับ กับการต่อสู้กับเอฟซิลอน gouenji นั่นแหละก็ comeback กลับมาช่วยทีมนะครับ พร้อมกับพาทีมเนี่ยชนะเอฟซิลอนไปได้ด้วยนะ ด้วยอัคคีสลาตันที่เพิ่มพลังมากกว่าเดิม และท่าไม้ตายใหม่ที่กำเนิดขึ้นที่นี่อย่างพายุระเบิดเพลิงนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะได้ร่วมทีมสู้กับไรมงต่อไปนะครับ สู้กับทีม Diamond Dust ทีม Chaos แล้วก็ทีมสุดท้ายอย่าง The Genesis ด้วย โดยการต่อสู้กับทีม Genesis นะครับ gouenji เนี่ยทำให้เกมเปลี่ยนไปอย่างมาก เนื่องจากตัวละครอย่างฟุบุคิชิโร่เนี่ยเขาเนี่ยยึดติดกับคำว่าสมบูรณ์แบบมากเกินไปทำให้ตัวเขาเนี่ยเล่นได้ไม่ดีมากพอ แถมสีหน้านี่คือแบบเจ็บใจมากนะฟุบุคิตอนนั้นเนี่ยจะไม่เป็นผลดีกับทีม gouenji นะครับเขาก็จัดให้สักตับหนึ่งเลยนะเตะบอลอัดอีกแล้วจ้า <laughs> ตัวปิวเลย แล้วก็ไปบอกฟุบุคินะครับว่าหูตึงแล้วไงฮะไม่ได้ยินเสียงเหรอ นี่หืม gouenji เราแม่งดุว่ะ และหลังจากนั้นนะครับฟุบุคิเนี่ยเขาก็แผลงฤทธิ์ออกมาได้นะครับ เอาท่าไม้ตาย Wolf Legend เนี่ยยิงอัดเจเนซิสไปได้ อีกทั้ง gouenji เนี่ยก็จะได้ท่าประสานกับฟุบุคิด้วยนะครับ อย่างท่า Cross Fire นั่นเอง แถมด้วยท่าไม้ตายสุดท้ายที่ท่องนะโมสามจบพร้อมกันอย่างท่า The Earth ซึ่งเขาจะยิงท่าประสานกับ endou และฟุบุคินะฮะ แล้วก็สามารถชนะไปได้นั่นเองกับโรงเรียนเอเรีย หลังจากนั้นนะครับก็จะจบเรื่องของโรงเรียนเอเรียไป เรื่องราวเนี่ยก็จะตัดมาในซีซั่นที่สามแล้ว gouenji ก็จะเตรียมตัวเข้าสู่การคัดเลือกตัวแทนญี่ปุ่นนะครับ เพื่อไประดับโลกนั่นเองนะซึ่งเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า gouenji ได้ไปหรือว่าไม่ได้ไป อันนี้เรื่องราวน่าจะเล่าให้ฟังเองอยู่แล้ว จบการคัดตัวไปแล้วกัน โดย gouenji ของเราก็จะได้อยู่ทีมใหม่อย่าง inazuma เจแปนนะครับ และรับหน้าที่เป็น striker เบอร์สิบของทีมเหมือนเดิม ต่อมานะครับ gouenji เนี่ยก็จะได้ลงแข่งกับทีมในกลุ่มเดียวกันนะครับที่ชิงเข้าฟุตบอลฟรอนเทียร์อินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยกับทีมดังนี้นะครับ ทีมแรก Big Wave Desert Lion Neo Japan อันนี้ก็ชิงตัวแทนญี่ปุ่น แล้วก็มีทีมสุดท้ายอย่าง Fire Dragon จากเกาหลีใต้ที่เรียกได้ว่าโหดมากๆ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะมีประเด็นอยู่เหมือนกันก็คือ ก่อนเกมที่จะแข่งกันวันนั้น มีวันหนึ่งเขาได้ไปหาคนที่บ้านนะก็คือพวกน้องสาวของเขานั่นเองนะยูกะ แล้วก็คนใช้สนิทนั่นเอง ตอนนั้นเองนะฮะพ่อของ gouenji นะครับเขาก็เรียกตัวเขาไปคุย ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยต้องการให้ gouenji เลิกเตะบอลซะ แล้วก็ไปเรียนต่อที่เยอรมัน เพื่อที่จะได้เป็นหมอนั่นเอง gouenji ก็บอกว่าทำไมเตะบอลต่อไม่ได้ล่ะครับพ่อ แต่พ่อมันก็ไม่ฟังนะฮะ สุดท้ายแล้วนะครับ gouenji ก็ขอร้องนะครับว่าขอไปเกมสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวพอผมส่งเพื่อนๆไประดับโลกได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวตูจะไปเรียนต่อทันทีเลย
พ่อก็อ่ะตามนั้นละกันให้ไปไปตามนั้น ต่อมานะครับ endou เนี่ยก็รับรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะและแล้วเกมรอบชิงก็เริ่มต้นขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งเกมเนี่ย gouenji ก็จะเล่นด้วยความรู้สึกที่ว่า กลัวว่าถ้าชนะได้แล้วเนี่ยตัวเองก็จะไม่ได้ไปนะครับแบบเสียดายมากอะที่แบบถ้าพาทีมชนะได้แต่ว่าตัวเองไม่ได้ไปแข่งต่อกับเพื่อนๆเนี่ยนี่ก็น่าจะแบบเสียดายแต่ผมว่าที่กลัวมากจริงๆก็คือความเป็นเพื่อนกับคนในทีมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนั่นเองแบบคือกูส่งเพื่อนไประดับโลกได้แล้วแต่ว่ากูไม่ได้ไปช่วยเพื่อนแข่งต่ออันนี้ก็ความสัมพันธ์อาจจะแบบไม่เหมือนเดิมด้วยความรู้สึกแบบนี้นะครับทำให้ gouenji เนี่ยยิงเท่าไหร่เนี่ยก็ยิงไม่เข้าเลยยิงว่าวไม่ทุกลูกเลยจ้า endou ก็เห็นอาการแปลกๆนะครับก็เลยไปด่า gouenji นะแล้วก็บอกว่าเล่นให้พ่อมึงดูซิว่าฟุตบอลมันสนุกแค่ไหนมึงเฮ้ย <laughs> gouenji นะครับที่ถูกต่อว่าแบบนั้นนะก็บรรลุ และเขาก็สามารถยิงท่าวายุพยัคฆ์คำลนกับโทรามารุทำประตูชัยไปได้นั่นเอง จบการแข่งขันด้วยชัยชนะของ inazuma เจแปนและในเวลาเดียวกันนั่นเองนะฮะพ่อของ gouenji ก็เดินเข้ามาในสนาม พร้อมกับบอกว่า ส่งเพื่อนไปต่อได้แล้วสินะ gouenji ที่กำลังเศร้าใจ พ่อเขาเนี่ยก็พูดไปว่า จงไปต่อเถอะชูยะ จงไปตามทางที่ลูกเลือกซะ และพ่อ gouenji นะครับก็เอ้ยไม่ใช่ <laughs> และ gouenji ก็ยังคงได้ไปต่อกับทีมนี้นั่นเองหลังจากนั้นนะครับในศึกฟุตบอลฟอนเทียอินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยเขาก็จะได้แข่งกับทีมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Knight of Queen The Empire ทีม Unicorn Orpheus The Kingdom นะครับแล้วก็ทีมสุดท้ายอย่าง Little Gigan นั่นเองที่เรียกได้ว่าโหดมากๆนะครับในเกมสุดท้ายเนี่ย gouenji นะครับเขาก็จะได้ยิงประตูชัยให้กับทีมพร้อมกับ endou และโทรามารุอย่างเจสตรีม แล้วก็ได้แชมป์โลกพร้อมกับทีม inazuma เจแปนในที่สุด หลังจากนั้นนะครับ gouenji ที่ได้แชมป์มาแล้วเรื่องราวก็จะตัดมาในประมาณช่วงอยู่ม สาม แล้วก็คือเรียนจบแล้วนะฮะจบการศึกษาที่โรงเรียนไรมงพร้อมกับ endou คิโดแล้วก็ผองเพื่อนที่เรียนที่เดียวกันนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับไทม์ไลน์ก็จะตัดมาในช่วงภาคโกนะครับ gouenji ของเราก็จะมีบทบาทอีกครั้งในฐานะของอิชิโดะชูจิ เรียกได้ว่ารับหน้าที่เป็นว่าที่เซเทใน Fifth Sector เลย องค์กรที่ใช้ฟุตบอลจัดการนะทำให้ฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่ฟุตบอลธรรมดาธรรมดาแล้วแต่มันเป็นกีฬาที่บอกถึงชื่อเสียงการได้รับการยอมรับต่างๆนานานะครับคือมันแบบมันเป็นฟุตบอลที่ ไม่ได้เป็นแค่ความสนุกอย่างเดียวแล้วอะมันมีเรื่องของ Impact เรื่องของอย่างอื่นอะไรแบบนั้นโดยเขานะก็จะเดินสายตรงข้ามกับ endou เลยนะที่จะปฏิวัติฟุตบอลกลับมา แล้วเหตุการณ์เนี่ยก็จะจะตัดมาอีกทีนะครับตอนที่ซูรุงิเนี่ยได้ติดต่อกับอิชิโดะชูจิอิชิโดะชูจินะครับก็สั่งให้ซูรุงิเนี่ยฝึกท่าไม้ตายบางอย่างนะครับกับเทนมะซึ่งก็คืออัคคีสลาตันดับเบิลไดนั่นเองและไรมงนะครับในยุคเทนมะก็สามารถเอาชนะดากอนลิงไปได้พร้อมกับเอาฟุตบอลที่แท้จริงกลับมาได้นั่นเองซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยเจตนารมณ์ของ gouenji เนี่ยก็คือเขาต้องการเอาฟุตบอลกลับมานะครับเขาจำเป็นต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงในองค์กรของ Fifth Sector นั่นเองแล้วก็ได้กลับมาเป็นพวกเดียวกันกับ endou อีกครั้ง ต่อมาในภาคโกโคโนสโตนนะฮะ gouenji ของเราก็จะมีบทบาทโดยเขานะครับได้รับ Time Bracelet จากผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ X นั่นเอง ซึ่งซึ่งไอ้ Time Bracelet ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ผู้ที่สวมนะครับไม่ได้รับผลกระทบจากการแทรกแซงทางประวัติศาสตร์ ซึ่ง gouenji เนี่ยก็ยังจะช่วยพวกไรมงนะครับตามหาสิ่งของด้วยพวก artifact ต่างๆที่สามารถช่วยไรมงยุคเทนมะนำ endou กลับมาแล้วก็สร้างทีมสุดแกร่งได้นั่นเอง gouenji ก็จะได้มีบทอีกครั้งในช่วงประมาณตอนที่ สามสิบเก้า แล้วก็ตอนที่ สี่สิบสี่ นะครับที่เขาเนี่ยจะได้เป็นโค้ชของทีมเอลโดราโดศูนย์สามประมาณนี้แล้วกันสำหรับในตัวภาคโกโคโนโซนนะในภาคเดบอนเซกิ W นะครับ gouenji ก็จะมีบทแค่กับทีม inazuma Legend Japan ปะทะกับทีม inazuma เจแปนของเทมานั่นเองแค่นั้นแหละมีแค่นั้นจริงโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูท่าไม้ตายของ gouenji กันบ้างดีกว่านะฮะโดยผมจะพูดถึงแค่ในจักรวาลเดียวก็พอแล้วกันเพราะว่าผมอ่ะไม่เคยดูต่างจักรวาลเลยเว้ยอย่างภาค อาร์ เอส หรือว่าอย่างโอริออนเนี่ยผมไม่เคยดูเลยนะครับก็ถ้าเข้าใจจุดประสงค์ตรงนี้แล้วเนี่ยก็เริ่มจากนี่ก่อนเลยก็แล้วกันท่าไม้ตายที่ทุกคนนะครับต้องรู้จักเมื่อมาดูเรื่องนี้อย่างอัคคีสลาตันนั่นเองโหท่านี้เป็นโคตรตำนานมาก โดยท่านี้นะครับ gouenji ก็จะลอยตัวขึ้นกลางอากาศนะครับหมุนตัวควงตีนนะครับพร้อมกับเตะบอลออกไปด้วยเปลวไฟสีเพลิงนั่นเองโอ้โหคำเชื่อมไม่หมุนตัวควงตีนท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าประสานอย่างมังกรสลาตันนะครับซึ่งก็จะใช้ท่านี้ประสานกับมังกรขย้ำของโซเมโอกะนะฮะโดยจะเป็นการเตะมังกรขย้ำขึ้นฟ้านะครับแล้ว gouenji ก็จะโดดขึ้นไปพร้อมกับวาดอัคคีสลาตันไปต่อทำให้มังกรเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนั่นเองและทำประตูได้ท่าต่อไปจะเป็นท่าอย่างอัศนีบะฟ้าพิภพนั่นเองนะท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ไว้ใช้ประสานกับคาบายาม่านะครับโดยคาบายาม่าจะใช้ตัวเองเป็นฐานนะครับในการส่ง gouenji ลอยขึ้นไปข้างบนแล้วก็ gouenji เนี่ยก็จะจักรยานอากาศเตะบอลเป็นสายฟ้าไปที่ประตูนั่นเองท่าต่อมาลูกเตะมหาอัศนีนะครับท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ gouenji เนี่ยเตะกับ endou เป็นครั้งแรกนะฮะโดย endou ก็สั่งให้ gouenji วิ่งมาพร้อมกันนะครับแล้วก็เตะบอลสวนกลับไปเลยทำให้เป็นลูกเตะที่มีพลังมากมหาอสนีบะฟ้าพิภพท่านี้จะเป็นท่าพัฒนามาจากอสนีบะฟ้าพิภพนั่นเองนะโดยมหาอสนีบะฟ้าพิภพท่านี้จะเป็นท่าที่ endou มาช่วยเสริมในตอนที่เจอกับโรงเรียนเทคุนั่นเองท่าต่อมาก็จะเป็นระบำเพลิง เค เอฟ ซี เล่นลมอีกเหมือนเคย <laughs> ท่านี้กูก็ยังเรียกแบบนี้เนาะ <laughs> ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ gouenji เตะบอลขึ้นพร้อมกับคาเซมิรุเตะขึ้นมาก็จะมีลูกบอลลอยขึ้นไปเหนือฟ้าพร้อมกับมีปีกเปลวเพลิงงอกออกมาแล้วก็เตะบอลพร้อมกันยิงไปที่ประตูนั่นเอง อัศนีทะลวงภพท่านี้จะเป็นท่าที่ endou โกจิและคิโดนะครับซึ่งไม่เคยเล่นทีมเดียวกันมาก่อนนะฮะก็มาเตะพร้อมกันได้เฉยซะอย่างนั้นโดยคิโดจะเป็นคนเตะบอลขึ้นไปนะครับแล้วโกจิกับ endou ก็จะง้างตีนออกมาเรียงตัวนะครับพร้อมกับคิโดเตะบอลอัดไปที่ประตูพร้อมกัน อัคคีสลาตันบวกกับคู่ประสานท่านี้จะเป็นท่าที่คิโดเนี่ยมาเสริมกับอัคคีสลาตันของโกจินั่นเอง โดยจะเป็นการที่โกจิเปิดก่อนด้วยอัคคีสลาตัน แล้วตามด้วยคู่ประสานอาจผู้รักษาประตูโพไซดอนของเซลเซอร์เนี่ยปลิวไปสามรอบได้ <laughs> ท่านี้ท่าอะไรวะผมไม่รู้อ่ะท่านี้ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ fire วิหกเพลิงเหรอ <laughs> ท่านี้ก็จะเป็นท่าของ endou อิจิโนเซะและโดมอนนะครับตั้งท่านี้มาให้เซตท่านี้มาให้เลยเกมที่เจอกับเซลเซอร์นั่นเองโดยวิหกเพลิงอันนี้โกจิจะเป็นคนเตะนั่นเองนะครับโดยง้างอัคคีสลาตันเนี่ยมาเตะนั่นเองไฟนี่เรียกได้ว่าท่วมจอเลยนะครับจนผู้รักษาประตูโพไซดอนเนี่ยวิ่งหนีทิ้งประตูไปซะอย่างนั้นแล้วก็เป็นท่าที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลฟอนเทียได้ด้วย อ่ะท่านี้มาจาก The Movie ภาคโอเกอร์ก็จะเป็น maximum fire นั่นเองโดยโกจิก็จะวิ่งเหมือนท่านารุโตะแล้วก็กลิ้งไปข้างหน้าตลบมาข้างหลังแล้วก็ง้างตีนออกมาพร้อมกับเปลวเพลิง เตะบอลไปที่ประตูแผดเผาใบหญ้าบนสนามเนี่ยไหม้เกรียมกันเลยทีเดียว ท่าต่อมาก็อยู่ในภาคเดียวกันกับภาคโอเกอร์อย่างปฐมบทแห่งขี้หมาอ่าโดยท่านี้ก็จะเป็นท่าที่โกจินะครับจะง้างตีนขวาออกมาเตะพร้อมกับคิโดไปเป็นท่าที่เรียกว่าแอนิเมชันแม่งโคตรสวยนะ สวยมากเลยผมชอบท่านี้มากเลยในภาคเนี้ยแม่งเป็นท่าที่แบบแสงสีสวยมาก ต่อมาก็จะกลับเข้าสู่ในภาคหลักนะครับโดยโกจิของเราก็จะใช้ท่าใหม่อย่างพายุระเบิดเพลิงในการทำประตูกับเอฟซิลอนไปได้นั่นเองโดยท่านี้โกจิก็จะเสก Stand ของจอมมารเปลวเพลิงออกมาแล้วก็หมุนตัวไปพร้อมกับเตะเหมือนเป็นพายุนะฮะ ท่าต่อมาก็จะเป็นท่า Cross Fire ที่โกจิจะวิ่งพร้อมกับเปลวเพลิงและฟูบุคิจะวิ่งมาพร้อมกับหิมะและหมุนตัวไขว้กันเตะออกไปเป็นเปลวเพลิงน้ำแข็งนั่นเอง ท่าต่อมาที่เป็นท่าประตูชัยในโรงเรียนเอเรียอย่างท่า The Earth โกจิของเราก็จะเข้าสู่สายธรรมะนิดนึงนะครับโดยการพนมมือพร้อมกับ endou และฟูบุคิซึ่งก็จะมีแสงไฟลอยขึ้นมาจากพื้นแล้วก็จะลอยขึ้นไปไรเดอร์คิกพร้อมกันทั้งสามคนนั่นเอง อัคคีควงสว่านอัคคีควงสว่านท่านี้จะเป็นท่าที่โกจินะครับตั้งแขนแล้วก็หมุนตัวลอยขึ้นไปพร้อมกับควงตีมาเตะเข้าที่บอลเป็นเปลวเพลิงออกมาวายุพยัคฆ์คำรนท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ใช้พลังของพายุระเบิดเพลิงนะในการเตะท่าพยัคฆ์คำรนไปนั่นเองท่านี้ก็ใช้ประสานกับโทรามารุอ่า เพลิงโลกันท่านี้จะเป็นท่าที่โกเอจิฮิโรโตะและโทรามารุใช้ท่าประสานพร้อมกันสามคนโดยการที่จะวิ่งออกไปแล้วก็จะมีสองคนลอยเข้ามาเตะบอลพร้อมกันแล้วก็จะมีเปลวเพลิงขึ้นมาจากพื้นพุ่งเข้าใส่ผู้รักษาประตู Jet Stream ท่านี้เป็นท่าสุดท้ายและที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลฟรอนเทียร์อินเตอร์เนชั่นแนลไปได้โดย endou โกจิและโทรามารุหมุนเป็นวงกลมพร้อมกันสามคนและจะสร้างพายุขึ้นมาและหลังจากนั้นทั้งสามคนก็จะเตะบอลใส่โกนั่นเองมีแค่นั้นแหละท่าไม้ตายของโกจินะส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่ายิงหมดเลยนะเพราะว่าเป็นกองหน้านะมันมันก็ต้องท่ายิงเยอะหน่อยแหละ มาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่น่าสนใจในในตัว gouenji ชูยะกันบ้างดีกว่านะครับก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะ ชื่อ gouenji ชูยะนะโดยคำว่า N ในภาษาญี่ปุ่นจะมีความหมายว่า flame นั่นเองนะเปลวเพลิงนะครับซึ่งมันก็จะอ้างได้ถึงท่าไม้ตายของเขานั่นเองนะอันนี้อ้างได้มากที่สุดแล้วคำว่า N นะครับจะแปลว่าเปลวเพลิงนั่นเองวันเกิดของ gouenji นะครับก็จะเป็นวันที่สามสิบพฤษภานะอ่าวันเกิดดีอยู่นะวันเกิดนี้ เพื่อนร่วมห้องของ gouenji ในตอนที่เรียนในไรมงนะครับก็จะมี endou ฮันดะแล้วก็อากิคิโนะนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันเลยเหมือนกับ endou เลย gouenji ในศึกฟุตบอลฟอนเทียร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับเขาเป็นคนเดียวนะที่ลงเล่นทุกเกมเลยแล้วก็ไม่เคยถูกเปลี่ยนตัวด้วยซ้ำและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตกันไหม gouenji นะครับเป็นคนเดียวนะครับทั้งในทีมไรมงแล้วก็ inazuma เจแปนที่เวลาลงเล่นแล้วเนี่ยมันจะมีอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับในทุกการแข่งขันเสมอไม่ว่า inazuma เจแปนจะเจอกับทีมอะไรอ่ะตราบใดที่ gouenji ลงเล่นน่ะมันต้องมีอย่างน้อยหนึ่งประตูอ่ะที่ gouenji ยิงเข้าอ่ะ gouenji นะครับก็เป็นนักกีฬานะครับที่ถนัดเท้าซ้ายทุกท่าไม้ตายของเขาเนี่ยจะเป็นลูกยิงด้วยเท้าซ้ายหมดเลย เว้นแต่มันจะมีแค่เจ็ดท่าไม้ตายเท่านั้นนะครับที่ gouenji เนี่ยใช้เท้าขวายิงมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยท่าแรกนะก็จะเป็นท่าอย่างของระบำเพลิง เค เอฟ ซี เล่นลมนั่นเองนะครับโดยท่านี้เนี่ย gouenji ใช้เท้าขวาในการเซตบอลทุกลูกเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเซตบอลแล้วก็การยิง gouenji ใช้เท้าขวาหมดเลยท่านี้ก็เหมือนกัน inazuma โอโตชินะครับหรือว่าอาซินิบาตฟาพิภพนั่นเองนะโดยท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ gouenji จักรยานอากาศโดยใช้เท้าขวายิงเหมือนกัน inazuma อิจิโกโอโตชิหรือว่ามหาอสนิบาตฟ้าพิภพนั่นเองโดยท่านี้ก็จะเตะพร้อมกันกับคาบายาม่า endou แล้วก็ตัวเขาเองนะครับโดยท่านี้ gouenji ก็ใช้เท้าขวายิงเหมือนกันนะ เออเห็นอย่างนี้ใช้เท้าขวายิงนะเพนกวินจักรพรรดิที่สองอ่านี่จะเห็นได้ในตอนที่ gouenji เตะเพนกวินจักรพรรดิที่สองของคิโดนะครับท่านี้ gouenji ก็จะใช้เท้าขวายิงเหมือนกันถ้าไม่ตาย The Earth gouenji ก็จะใช้เท้าขวานะครับ Rider Kick นั่นเองอ่าอันนี้เห็นได้นะแล้วก็ Jet Stream ท่านี้ก็ใช้เท้าขวาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็สามารถเห็นได้ในตอนที่เตะบอลขึ้นไปและท่าสุดท้ายที่ gouenji ใช้เท้าขวายิงอีกเนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยใน The Movie ภาคโอเกอร์เนี่ยท่าปฐมบทแห่งขี้หมานะครับหรือว่า Prime Legend เนี่ย gouenji ใช้เท้าขวายิงนะครับโอ้โหแม่งหมุนตัวมาพร้อมกับคิโดควงตีนมาใช้เท้าขวาเตะ ท่าไม้ตายอย่าง fire tornado Double Drive นะครับหรือว่าอาคีสลาตัน Double Drive เนี่ยที่เทนมาร์กับซูรุยิยิงในเกมไรมงปะทะกับดากอนลิงนะครับ gouenji เนี่ยเคยใช้มาก่อนด้วยนะในโปรลีกนะครับมันก็เป็นลีกเดียวกันกับที่คาเซมารุโซเมโอกะแล้วก็คาบายาม่าเล่นนั่นเองนะเป็นลีกเดียวกันเลยแต่ว่า gouenji เขาก็ถอนตัวออกมาก่อนตามเนื้อเรื่องนะครับ ความเป็นผู้นำในตัว gouenji นะครับก็ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ โดยปกติ gouenji เขาจะเป็นคนเงียบๆอยู่แล้ว พูดน้อยๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ก็เลยไม่เห็นในด้านนี้เลย ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมนะฮะทั้งในไรมงแล้วก็ inazuma เจแปนก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ทุกคนนะครับยอมรับแล้วก็ไว้ใจมากที่สุดคนหนึ่งในทีมเลย ว่าจะสามารถทำประตูมาให้กับทีมได้เสมอ ในเรื่องเคมีเนี่ยก็กลางๆนะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบ deep talk สักเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็มีบ้างนะที่คุยก็น่าจะเป็น endou แล้วก็ฟุบุคิคิโดประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าความสัมพันธ์ของ gouenji กับทุกคนเนี่ยก็ดีนะฮะธรรมดาธรรมดาเป็นเพื่อนกันนะครับ เวลาที่เพื่อนโดนทำร้ายหรือว่ามีปัญหาเนี่ยก็มีเป็นห่วงบ้างนะ แต่บางทีแล้วเขาก็ทำร้ายเพื่อนในเวลาเดียวกันเหมือนกัน <laughs> ด้วยการเตะบอลอัดสรุปมึงจะดีหรือไม่ดีเนี่ย gouenji อ่ะก็ขอจบไปเท่านี้ดีกว่า และนี่ก็คือโกเอนจิ ชูยะนะครับ striker ในตำนานของ Inazuma Eleven นั่นเอง เขาเนี่ยก็เป็นจุดขายของแฟรนไชส์นี้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะท่าไม้ตายที่ทุกคนเนี่ยต้องรู้จักนะครับ ที่เป็นจุดขายของเขาเลย อย่างอาคีสลาตันก็เป็นที่น่าจดจำนะครับสำหรับท่านี้ แค่ชื่อท่าเนี่ยมันก็กินขาดแล้วอะสำหรับอนิเมะกีฬานะครับท่านี้ยังไงทุกคนแม่งต้องแบบ คุ้นหูอะ และสำหรับตัวละครต่อไปจะเป็นใครนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเอาไว้ให้ด้วยใครที่ชอบในตัว gouenji แล้วก็นักเตะแข้งสายฟ้าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ